หางานไม่ได้สองคนผัวเมียคุณเชื่อป่ะซานฟรานซิสโกอ่ะ โอ้โหไปนะ เดินสมัครงานนะจากประมาณจากเนี้ยจากพารากอนนี่ไปถึงเอ็มโพเรียมอ่ะ ไม่มีร้านไทยร้านไหนรับเลยอ่ะ ผมแม่งโอ้ตายตายตายมองหน้าเมียสองคนนะอายจนต้องหัวเราะออกมาอายแบบอายจนแบบว่าโอ้ยตัวเองเราแม่งเดินทางมาแพ้ไกลเหลือเกินเนาะไอ้ติ๋วก็แบบคงเขินตัวเองเอ้ยไม่เป็นไรพี่พิงถึงเราแพ้เราก็แพ้ในท่าที่เราชนะเนาะ โอ้ยจากนั้นเป็นต้นมาผมแม่งจำเป็นมอตโต้ประจำใจเลยนะเออว่ะแม่งดีว่ะแม่งกูไม่กลัวอะไรละถึงกูแพ้กูก็ขอแพ้ในท่าที่กูชนะ แล้วเป็นไงอีนั่นชนะขับรถตกเขาตายซะอย่างนั้น ก่อนตายพ่นพิษไว้ด้วยนะอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติ ให้ลูกเรียนตั้งแต่เด็กไม่เคยช่วยส่งเลยสิบสามปีล่วงมาแล้ว ประเด็นคือตอนที่นางนะตอนที่นางอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะนางมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ เคยไปเดิน เมียผมไปเดินร้านหนังสือเข้าไปปั๊บ I want book about fashion ไอ้คนขายแม่งพาไปดู book about fishing นางหมดความเชื่อมั่นกลับมา บ่นกับผัวพี่พิงฝรั่งแม่งไม่เข้าใจติ๋ว แม่งจะซื้อแฟชั่นแม่งพาไป fishing ผมบอกติ๋วถ้าอยากมั่นใจนะตัวเองก็ไปซื้อ fishing สิ เออว่ะเมียอยากพูดกับฝรั่งให้รู้เรื่องดีใจมากไม่อยากได้ fishing ด้วยนะแต่ว่าอยากให้ฝรั่งเข้าใจว่าตัวเองพูดว่าอะไร I want book about fishing ฝรั่งแม่งพาไป filming จากนั้นมานางก็เลยพยายามให้ลูกเรียนนานาชาติให้ได้ คุณผู้ชมครับ คือวันนี้นะตั้งใจว่าจะจบโชว์แบบอลังการเนี่ยกะว่าจะมีแบบออเคสตราสักห้าสิบชิ้นมาข้างหลังเนาะ จริงๆ แต่พอเห็นจำนวนคนที่มาแล้วนะ แม่ง โทร cancel เครื่องดนตรีแทบไม่ทัน รถขนเครื่องแม่งตีโค้งกลับแอ๊ดหน้าสยามเนี่ย แล้วก็ปรากฏว่า นั่นแหละแต่ก็ยังตั้งใจอยู่ว่ามีเพลงอยากจะร้องถ้าใครอยากเสียงผมฟังร้องเพลงก็ปรบมือหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า โอ้น้องหนิงอ่าโอ้โหน่ารักมากน้องหนิงขอบคุณมากๆอย่าเพิ่งกลับนะหนิงนะเดี๋ยวคุยกันนะน้องหนิงน่ารักมาก เอ่อพออ่าหลังจากที่รถขนเครื่องดนตรีออเคสตราตีโค้งกลับไป ก็ทิ้งอีเด็กขนเครื่องไว้แปดคน นะครับเป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับขอเสียงปรบมือให้มันหน่อยแล้วกัน คือผมเนี่ยเคยร้องเพลงประกอบหนังไว้เพลงหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เพลงเขียนถึงคนบนฟ้า เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องฝันโคตรๆหลายๆท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า นาฬิกากับเวลาเนี่ยมันต่างกันยังไง นาฬิกานะครับเวลาเราให้ใครไปแล้วเนี่ยเรายังขอคืนมาได้นะ แต่ถ้าเป็นเวลาเนี่ยเราให้ใครไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถขอคืนมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชม ให้เวลากับคนที่คุณรักไปแล้ว ใช้มันอย่างคุ้มค่านะครับอย่าทำผิดพลาดเหมือนใครบางคนแถวๆนี้ เพราะว่า เมื่อเข็มวินาทีมันหยุดเดินเนี่ย คุณไม่มีทางรู้เลยนะ ว่าเป็นนาฬิกาหรือเวลากันแน่ที่มันตาย สำหรับบทเพลงเพลงนี้ เวลาตายครับ ในกระจกมัวมัวมีคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง คนที่พึ่ง ลึกซึ้งถึงความเดียวดาย นาทีที่การเวลา บอกว่าเธอมีค่าเพียงใด คือนาทีที่สาย เกินหวังให้ใครกลับมา เหมือนคนตื่นจากฝันตามทวงวันและคืนดีๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยรักษา เวลาที่คิดว่าพอ กลับไม่พอให้พูดคำลา ทำได้เพียงแค่นึกรู้สึกโหยหามัน ชีวิตนี้ถ้าไม่มีเธอก้าวเข้ามา ฉันคงเป็นคนไร้ค่าคนหนึ่งเท่านั้น แปลกที่คนไม่รู้ มีเพียงผู้เดียวคือฉัน อยากกอดเธอแน่นๆหนักๆในวันที่เสียเธอไป เชื่อว่าที่ตรงนั้น เธอยังพร้อมจะรอฉันอยู่ แล้วที่สุด ก็รู้เธอรอไม่ไหว เจอเพียงแค่รอยน้ำตา หยดบนนาฬิกาที่ตาย ให้ฉันได้กอดมันไว้ แล้วบอกว่ารักเธอ ชีวิตนี้ถ้าไม่มีเธอก้าวเข้ามา ฉันคงเป็นคนไร้ค่าคนหนึ่งเท่านั้น แปลกที่คนไม่รู้ มีเพียงผู้เดียวคือฉัน อยากกอดเธอแน่นๆนานๆในวันที่เสียเธอไป เชื่อว่าที่ตรงนั้น เธอยังพร้อมจะรอฉันอยู่ แล้วที่สุด ก็รู้เธอรอไม่ไหว เจอเพียงแค่รอยน้ำตา หยดบนนาฬิกาที่ตาย ให้ฉันได้กอดมันไว้ แล้วบอกว่ารักเธอ
เวลาทุกเสี้ยวนาทีคนคนนี้จะเก็บมันไว้
จะจำจนวันสุดท้าย ว่าเคยได้กอดเธอ
No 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 no.
ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนของผมนะครับปิงปองอเด ทศเทพวงหนองเตยพี่บังสุทธิพงษ์สมบัติจินดาไม่มีเพื่อนผมทำไม่ได้นะครับและก็ขอขอบคุณแรงบันดาลใจในการสร้าง คุณติ๋วนะครับชฎาพรพันสะอาด ขอบพระคุณมากๆครับ จนกว่าจะพบกันอีกครับ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณจากหัวใจครับ
ยังคงรักเธอ เธอได้ยินใช่ไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
เจ็ดลบสาม เจ็ดลบสามเป็น N C สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด